สวัสดีครับทุกคนวันนี้ข้อสอบจริงสิงห์แดง EP ที่ 4 กลับมาแล้วนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปเสียอย่างเนิ่นนานเนาะเนื่องจากว่าตัวพี่นะ ติดภารกิจในการที่จะไปสอนแล้วก็ไปจัดทำเกี่ยวเอกสารทางด้านการสอบราชการ เช่นการสอบกพการสอบท้องถิ่นหรือสนามต่างๆ ก็ขออภัยสำหรับน้องๆมัธยมที่รอชมรอฟังด้วยแต่วันนี้กลับมาละและสัญญาว่าจะพยายามกลับมาทีๆให้ได้ข้อสอบเต็มๆก่อนที่พวกน้องทุกคนจะสอบนะครับอ่ะไม่ให้ช้าเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อที่เราค้างอยู่ข้อที่ 16 ซึ่งเป็นข้อสอบจริงนะ อย่าลืมนะกลับไปดู EP 1ซะนะครับจะได้ตามได้รู้เรื่อง ข้อที่ 16 ครับก็ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับการบริหารราชการ การบริหารการคลังของภาครัฐนะการคลังของภาครัฐ ถ้าการคลังเนี่ยคนที่ทำก็คือรัฐบาลเนาะ governance นะครับ ทีนี้ข้อสอบนี้อยู่ในสัดส่วนของบริหารรัฐกิจแน่นอนก็คือ public administration นั่นเองนะฮะเรามาดูทีละข้อเลยลูก ข้อ 1 รัฐบาลมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีอากรเท่านั้นเห็นไหมดูคำนี้ผิดเลยค่ะทำไมผิดลูก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคำว่าเท่านั้นใน choice ที่โจทย์ถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิดนะฮะโดยส่วนใหญ่จะเป็นข้อที่ผิดลูก เพราะว่ามันเป็นการล็อกคำจริงๆ แล้วรัฐบาลสามารถมีรายได้จากทางอื่นนอกจากการจัดเก็บภาษีอากรได้ด้วย เช่นค่าปรับนะหรือแม้กระทั่งการกู้เงินจากสถาบันไหนก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นรายได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 1 ตัดทิ้งเลย ข้อ 2 ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ต้องได้รับความเห็นชอบและอนุมัติจากนายกรัฐมนตรี จึงจะประกาศใช้ได้ช้อยข้อ 2 นี่น่าสนใจมากนะทุกคน ตั้งสตินะ จุดที่จะออกข้อสอบเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินได้มีหลายจุดมาก เริ่มจุดที่ 1 ครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีนะฮะปีงบประมาณ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่สำหรับคนที่คล่องแคล่วนี่แม่นยำอยู่แล้ว 1 ตุลาถึง 30 กันยาของปีถัดไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วสมมุติเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยณวันที่อัดเนี่ยก็คือวันที่ 10 กุมภาปี 64 10 กุมภา64 เราจึงอยู่ในปีงบเท่าไหร่ฮะปีงบ 2564 อันนี้ง่าย แต่ปรากฏว่าเราสมมุติว่าเราอยู่ในวันที่ 31 ตุลาปี 64 ล่ะ แต่เราต้องไปใช้ปีงบอะไรแล้วครับ เรากลับต้องใช้ปีงบ 2565 แล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนจุดที่ 1 จุดที่ 2คำถามคือ กฎหมายเกี่ยวกับการคลังตัวนี้ต้องออกเป็นกฎหมายประเภทใดคำตอบก็ทนโทษอยู่แล้วนะออกเป็นพระราชบัญญัติ เมื่อออกเป็นพระราชบัญญัติคำถามต่อไปเกิดขึ้นทันทีใครเป็นผู้อนุมัติ มันเป็นนายกรัฐมนตรีได้เหรอลูกเป็นนายกรัฐมนตรีได้เหรอคะไม่ได้อะเพราะว่าพระราชบัญญัติต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภานะครับต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาเท่านั้นดังนั้นแล้วไม่ใช่อีนายกเป็นคนอนุมัติไปต่อเลยข้อ3กรมศุลกากรเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีเงินได้นะเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลผิดเลยจ้า กรมศุลกากรก็ต้องจัดเก็บภาษีที่เรียกว่าภาษีศุลกากรซึ่งอีภาษีศุลกากรนี่ก็คือภาษีที่ใช้ในการนำเข้าส่งออกสินค้า เพราะฉะนั้นแล้วศุลกากรไม่ได้จัดเก็บภาษีเงินได้แต่ภาษีเงินได้จัดเก็บโดยกรมสรรพสา ขออภัยไม่ใช่สรรพสามิตโอ้เกือบพลาดสรรพากรนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องมันจึงเหลือข้อเดียวที่เป็นไปได้แล้วลูกคำตอบก็คือข้อ4นั่นเองนะครับการก่อนนี้รัฐบาลควรกระจายแหล่งเงินกู้นะครับควรคำนึงถึงความเหมาะสมนะแหล่งเงินกู้เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับก็คือมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศถ้าเป็นในประเทศกู้ได้2อย่างก็คือแบงก์กับกู้ประชาชนนะถ้ากู้ประชาชนคืออะไรลูกการออก พันธบัตร รัฐบาลเห็นไหมลูกนะจริงๆมันเยอะแยะวุ่นวายนะมันไปเร็วนิดนึงถ้ากู้ต่างประเทศแล้วฮะกู้ได้2ที่เหมือนกันกู้ IO ค่ะ IO ที่นี่ไม่ใช่ทหารนะฮะ IO ก็คืออะไรลูก IO คือ International Organization หรือองค์กรระหว่างประเทศนะครับส่วนอีกอันหนึ่งคือกู้รัฐบาลของต่างประเทศซึ่งประเทศที่เราเป็นลูกหนี้ชั้นดีเยี่ยมเลยค่ะก็คือ ญี่ปุ่นนะอันนี้เรากู้บ่อยมากนะครับ ทีนี้ ข้อนี้เป็นข้อที่สะท้อนให้เห็นว่าข้อสอบสามารถออกเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการการคลังและที่สำคัญใครก็ตามที่จะไปสอบจงแม่นยำเรื่องภาษีทุกคนจงแม่นยำเรื่องภาษีนะครับและที่ไปดูตรงนี้ ภาพประจำข้อที่พี่เลือกมาคือองค์กรระหว่างประเทศชื่อดัง IMF นั่นเองนะครับคือองค์กร IMF นะ IMF จะมีลูกพี่ลูกน้องที่คลานตามกันมาก็คือ Double ขออภัยไม่ใช่ WTO นะ IBRD หรือที่เรียกกันว่า World Bank หรือเรียกว่าธนาคารโลกนะครับซึ่งอีสองอันนี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากการประชุมที่เบรตันวูดข้อสอบธรรมศาสตร์เคยออกมาแล้ว1ครั้งนะครับถามว่าการประชุมที่เบรตันวูดทำให้เกิดอะไร ก็เกิด IMF และ IBRD นะครับโอเคอันนี้มันเป็นเรื่องของ IR ลูกย้อนกลับมาที่เดิมก่อนคำถามคือไอ้ IMF กับ IBRD มันต่างกันยังไงล่ะฮะ ก็ IMF เราจะกู้ตอนไหนลูกตอนเกิดวิกฤตไงครับ 40 เรากู้ใช่ไหมแต่ถ้าอยากจะพัฒนาประเทศเราก็กู้ IBRD นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่องง่ายๆท่องว่า IMF กู้แก้วิกฤต World Bank หรือว่า IBRD กู้พัฒนาโอเคสำหรับข้อ16ไม่ยากจนเกินไปไปต่อข้อ17จ้า17ยังเป็น PA อยู่เหมือนเดิมเลยแล้วทุกคนข้อสอบข้อนี้ถามว่า ข้อใดไม่ใช่หลักธรรมาภิบาลหรือว่า good governance ซึ่งข้าราชการทุกคนควรจะมีนะครับ โดยสำนักงานนะฮะสนง.แล้วกันนะจะได้สั้นๆสนง.กพ.หรือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนได้กำหนดเอาไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าธรรมาภิบาลนั้นมีทั้งหมดกี่อย่าง กี่อย่าง6อย่างค่ะมีทั้งหมด6อย่างโดยอี6อย่างเนี้ยประกอบไปด้วย 1. หลักคุณธรรม 2. หลักนิติธรรม 3. หลักโปร่งใสตัดทิ้งนะ1ข้อนะ ต่อไป 4. หลักการมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ 6. หลักความคุ้มค่าอ้าวโจทย์ถามข้อใดไม่ใช่หลักนิติธรรมหลักประชาธิปไตยใช่หลัก ข้อใดไม่ใช่หลักธรรมาภิบาล นะฮะซึ่งคำถามก็คือหลักประชาธิปไตยเป็นหลัก ธรรมาภิบาลไหมฮะไม่ใช่เพราะสิ่งที่ขาดไปคือหลักนิติธรรมแล้วอย่าประเภทมโนไปเองนะลูกนะคิดว่าอ๋อประชาธิปไตยก็คือนิติธรรมแหละค่ะเงี้ยไม่ใช่นะฮะคำตอบต้องตอบข้อ3เพราะอีประชาธิปไตยนี้ไม่ใช่นิติธรรมนะครับโอเค คะแนนรูปประจำบทนะ คือรูปอะไรทุกคนดูไม่ยากเลยมันคือรางวัลนะครับที่เรียกว่ารางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นแต่เขาไม่เรียกรางวัลนี้นะมันเชยค่ะประเทศไทยเวลาเราให้อะไรที่มันดูทรงคุณค่าเนี่ยเขาจะให้เป็น ทองคำ จริงๆแม่งก็คือทำจากทองเหลืองนั่นแหละนะครับให้เป็นทองคำเช่นอะไรตุ๊กตาทองสุพรรณหงส์สุพรรณสุวรรณนะทองเหมือนกันใช่ไหมนะครับรางวัลเสาอากาศโทรทัศน์ทองคำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะให้อะไรก็ให้เป็นทองเช่นรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมก็ให้เป็นรางวัลแหนบทองคำเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นก็ต้องทำให้มันดูเป็นคุณมีคุณค่านิดนึงต้องเป็นทองคำทองคำแม้จะทำจากทองเหลืองนะเราเรียกว่ารางวัลครุฑ ทองคำค่ะลูกนะฮะครุฑทองคำออกข้อสอบมาแล้วนะครับแต่เป็นข้อสอบในยุคอดีตนะของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์เนาะโอเคผ่านนะครับข้อนี้ไม่มีอะไรมากเน้นย้ำดอกจัน ไปจำหลักธรรมาภิบาลทั้ง 6 อย่างให้แม่นยำถ้าจะให้ดีจำภาษาอังกฤษมาด้วยจะ work มากนะครับไปต่อข้อที่ 18 ครับ ในปีงบประมาณ 2559 เห็นไหมในปีงบประมาณ 2559 นี้ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบประจำปีนะครับที่สอบสำหรับนักเรียนที่อยู่ปี การศึกษาปีการศึกษานะครับปีการศึกษา 2558 ซึ่งเขาสอบกันในประมาณ ปีงบช่วงปลายปีนะตอบในช่วงปีงบ59โจทย์ก็เลยถามว่าปีงบ59กระทรวงใดได้งบประมาณสูงสุดข้อสอบข้อนี้รู้สึกจะออกมา3ครั้งแล้วมั้งออกข้อสอบแนวนี้นะครับเป็นข้อสอบสัดส่วนของ PA นั่นเองนะ ทีนี้ทุกคนนะครับกระทรวงได้งบประมาณสูงสุดซึ่งมันเป็นกระทรวงที่ได้งบประมาณสูงสุดมานานมากนานแอนนานแอนนานลองคิดดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหม มีอุปกรณ์ประกอบนะครับคำตอบข้อนี้ตอบข้อ 2จ้ากระทรวงศึกษาธิการนั่นเองซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยยืนหนึ่งในเรื่องงบประมาณสูงสุดมาอย่างนานมากคิดง่ายๆลูกโรงเรียนและมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยมีเยอะขนาดไหนเพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณจึงเป็นงบประมาณที่เยอะนะครับแต่ถามว่านี่กระทรวงนี้ก็รวยและเป็นกระทรวงเกรด A สิครับไม่ใช่ลูกกระทรวงเกรด A นี่เลยคมนาคมอ่ะเพราะอะไรครับต้องแยกให้ออกนะงบเยอะแต่ไม่ใช่งบการลงทุนนะครับงบเยอะแต่ไม่ใช่งบการลงทุนเป็นงบประจำพอกระทรวงได้มาก็แตกไปไหนครับแตกไปตามมหาวิทยาลัยและแตกไปตามโรงเรียนแต่อีกกระทรวงคมนาคมเนี่ยมันถืองบที่เรียกว่างบลงทุนเอาไว้ใช่ไหมฮะ ซึ่งคมนาคมนี่ปัจจุบันใครเป็นรัฐมนตรีนะ ศักดิ์อะไรฮะ ศักดิ์สยามชิดชอบโควต้าภูมิใจไทยนะครับซึ่งเขาอยากได้ตรงนี้มากเนาะไปหาดูว่าเพราะอะไรนะไม่เมาแล้วกันเนาะ ทีนี้ไปต่อนะครับ กระทรวงต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ออกข้อสอบได้อยู่แล้วเป็นปกติทุกคนควรจะทราบตั้งแต่ตรากระทรวงที่มาที่ไปงบประมาณรัฐมนตรีแต่ภาพประจำข้อสำหรับข้อนี้พี่เอาอะไรมาตราสัญลักษณ์ประจำกระทรวงกลาโหมนะทุกคนทุกคนชอบไปจำภาพอีคชสีนะครับซึ่งถามว่าในปัจจุบันเขายังใช้คชสีอยู่ไหมใช้แต่ตราสัญลักษณ์ที่ประดับเป็นตราหลักของหน่วยงานและที่ประกาศนะฮะต้องเป็นตรานี้ครับคือตรารวมเหล่าทัพโดยปีกแน่นอนก็คือทัพอะไรฮะอา กาศ ส่วนสมอก็เป็นทัพเรือจักรก็เป็นทัพบกและแน่นอนพี่ชัยมงกุฎนี่ก็คือบกสสนะครับกองบังคับการทหารสูงสุดนั่นเองนะครับรวมเข้าเป็นตราประจำกระทรวงกลาโหมไม่ใช่คชสีห์แต่อย่างใดแม้ยังมีการใช้ปะปนกันในทางราชการอยู่ในปัจจุบันนะครับ อย่าลืมข้อสอบเกี่ยวกับตราประจำกระทรวงเคยออกมาแล้ว2ครั้งทุกคนทิ้งไม่ได้เลยนะครับไปต่อข้อที่เดี๋ยวนะงงจ้าเมื่อกี้16ค่ะนี่17ค่ะ18ขออภัยข้อต่อไปเป็นข้อที่19ลืมเปลี่ยนนะครับ ข้อที่19ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเกี่ยวกับระบบคุณธรรมหรือที่เรียกว่า merit system นะครับ merit system เนี่ยเคยออกเป็นข้อสอบเรียงความนะครับของสมัยปีที่พี่สอบในสาขา PA ถามว่าระบบคุณธรรมมีความสำคัญอย่างไรวะนะคนที่ตอบข้อสอบข้อนี้เป็นเพื่อนของพี่นะครับซึ่งปัจจุบันแม่งเป็นประหลัดไปละนะจำได้เลยมันเป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับมันชื่ออำนวย เนี่ยแต่พี่ชอบเรียกมันอำนวยหัวคาดนะครับคือมันเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นประธานชมรมพุทธธรรมศาสตร์นะคิดดูนะครับ มันตอบข้อสอบข้อนี้โดยยกหลักธรรมมาตอบพรหมวิหาร4อิทธิบาท4ดูสินะครับสงสัยอาจารย์จะเป็นสายธรรมะธรรมโมเหมือนมันก็เลยให้มันสอบผ่านก็ลองดูนะลูกใครที่จะสอบ PA ลองดูระบบคุณธรรมมาดีๆเพื่อต้องเอาไปเขียนนะจำหลักธรรมบ้างก็ดีนะครับเพราะยังไงคนตรวจก็ไม่ใช่อิสลามอยู่แล้วลูกนะครับคนที่เรียนของคนที่สอนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์และเป็นอิสลามเนี่ยคือมันอยู่ IR อ่ะโอเคไปต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เฉลยนะครับ ระบบคุณธรรม ถูกต้องข้อ1ระบบการประเมินผลการปฏิบัติที่มีความสำคัญมากในระบบคุณธรรมประเมินผลการปฏิบัติงานคือมีการวัดระดับว่าทำได้ดีแค่ไหนเฮ้ยใช้ได้นะเก็บไว้ก่อน นะ2ข้าราชการหรือพนักงานทุกคนได้รับการพิจารณาขึ้นเงินเดือนเท่ากันในแต่ละปีถ้าอย่างนั้นก็คืออีประเภทเช้าชามเย็นชามใช่ไหมมา8 โมงครึ่งเขาให้เข้า8 โมงครึ่งมา9 โมง 10 โมงได้เท่ากันก็ไม่ต้องมีคนทำงานแล้วลูกนะครับข้อนี้ผิดแน่ๆนะข้อ3ข้าราชการได้รับเงินเดือนเท่ากับพนักงานในบริษัทเอกชนโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะพี่รวยไปแล้วจ้ะนะครับปัจจุบันยังเงินเดือนทำราชการมา3 ปีเงินเดือนเพิ่ง 17,000 ลูกอันนี้สารภาพตามตรงเงินเดือนยัง 17,000 อยู่เลยจ้าทำงานมา3 ปีแล้วลองไปดูถ้าเอกชนเท่าไหร่ครับลูก 30,000 40,000 แล้วมั้งนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกลูกราชการก็ต้องเบากว่าคนเฒ่าคนแก่ก็จะบอกว่าน้ำซึมบ่อทรายนะครับ เงินเดือนข้าราชการก็เหมือนประจำเดือนลูกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเดียวก็หมดไม่เกิน 3-4 วันนะครับ อ่ะงั้นบ่นไปเรื่อยนะข้อ 4 เป็นการบริหารงานบุคคลที่เน้นให้บุคคลมีความรับผิดชอบมีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์เฮ้ยข้อนี้บริหารงานบุคคลให้บุคคลมีความรับผิดชอบมีคุณธรรมและซื่อสัตย์ข้อนี้ก็เหมือนจะดีแต่ข้อที่ถูกต้องที่สุด ระบบคุณธรรมเป็นระบบที่ใช้กับการสอบเข้าและเลื่อนขั้นเงินเดือนมันจึงต้องเน้นตอบข้อ 1 นะครับระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานมีความสำคัญมากในระบบคุณธรรมข้อ 4 แม้ว่าจะคล้ายแต่ก็ยังไม่ใช่ ถ้าเน้นให้บุคคลมีความรับผิดชอบมีคุณธรรมและซื่อสัตย์มึงส่งข้าราชการไปบวชเลยค่ะจบเรื่องนะครับ โอเคอ่ะแล้วรูปประจำบทเนี่ยลูกเพราะฉะนั้นคำตอบต่อข้อ1นะรูปประจำบทเป็นรูปอะไร นี่คือตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานที่เรียกว่ากพ.ซึ่งในสัดส่วนข้อสอบ PA ออกกพ.บ่อยมากๆนะครับสัดส่วนข้อสอบ PA ออกกพ.บ่อยมากๆออกอะไรฮะออกเลขาธิการกพ.คือใครถามเป็นชื่อนะลูกถามว่ากพ.มีหน้าที่อะไรเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเจอข้ออื่นที่เกี่ยวกับหน้าที่กพ.แล้วค่อยสอนเนาะเพราะว่าเหนื่อยนะครับไปต่อข้อสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้ นะครับ เข้า IR จ้ะงงคนเรียนข้อสอบเหมือนกันนะครับ IR หรือ IA นั่นเองประธานาธิบดีคนปัจจุบันของไต้หวันคือใครณตอนที่ออกข้อสอบปีนั้นนะเขาถามว่าว่าที่ประธานาธิบดีซึ่งปัจจุบันอีประธานาธิบดีคนนี้มันอยู่มานานละ ขออภัยที่เรียกอีนะครับ คำตอบคือใครครับระหว่างอีริกฉู ใช่อิงเหวินหรือใช่อิงหวนนะครับเฉินสุยเปี่ยนหรือหลิวอี้เฟยนะครับบอกเลย choice ที่น่าสนใจคือ choice ข้อ 3 กับ choice ข้อ 2 ครับ เฉินสุยเปี่ยนเป็นอดีตประธานาธิบดีของไต้หวันนะครับและประธานาธิบดีของไต้หวันตั้งแต่ปีที่สอบจนถึงปัจจุบันยังคงเป็นไช่อิงเหวินซึ่งเป็นประธานาธิบดีหญิงนะครับคนแรกของไต้หวันนะจ๊ะก็คือแท้ พี่สาวคนนี้นี่เองนะครับก็เป็นข้อที่สะท้อนว่าพวกเราควรจะเข้าใจในเรื่องของผู้นำโลก โดยเฉพาะผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งและได้รับการเลือกตั้งนะครับไต้หวันเนี่ยติด top chart ของประเทศที่มีระบบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับมี โครงสร้างทางการเมืองที่ดีและถ้าจำไม่ผิดเนาะไช่อิงเหวินเนี่ยก็คือเป็นพรรคฝ่ายค้านหมายว่าอยู่พรรคที่เคยเป็นพรรคฝ่ายค้านมาก่อนด้วยนะครับมันแสดงให้เห็นว่ามันพัฒนาทางการเมืองที่ค่อนข้างดีของไต้หวันเนาะพวกเราก็ไปตามมา พวกประธานาธิบดีพวกนายกของประเทศต่างๆนะครับ โอเค20เนี่ยมันไม่มีอะไรมากเนาะมันไม่มีอะไรให้อธิบายนะครับอีหลิกฉูกับหลิวอี้เฟยเนี่ยเป็นอีกป้าข้างบ้านคนออกข้อสอบหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับพี่ครูพี่ก็ไม่รู้นะครับโอเค สุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานเพิ่มเติมได้ที่2ที่นะครับก็คือหากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยโปรดนะ ให้ chat box ถามในเพจของสถาบันซึ่งต้องย้อนกลับไปว่าอ๋อสถาบันก็คือเพจนี้นะฮะยูโทเปียนะครับแฟนเพจยูโทเปียติวสอบตรงธรรมศาสตร์จุฬาและเชียงใหม่นะจ๊ะใครเข้าไปก็ไปอุดหนุนหนังสือพี่ได้นะครับแต่จะรอลงคลิปก็ได้พี่จึงเอาคลิปมาลงนะครับสำหรับกรณีของการ พูดถึงข้อสอบพวกนี้นะฮะทีนี้มีอะไรอ๋อโอเคก็สุดท้ายนะครับจะบอกทุกคนว่าพี่จะมีการติวประชาสัมพันธ์นะครับพี่จะมีการติวฟรีในปีนี้นะครับปี 2564 ก่อนที่จะมีการสอบนะครับในเดือนมีนาคมขอให้ไปกดติดตามเพจให้ดีนะครับจะมีการติวฟรีผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ออนไลน์ที่เป็นข้อสอบจริงในปี 63 กับปี 62 นะจ๊ะและจะเก็งข้อสอบให้ด้วยบางส่วนใครอยากให้ดูเรียงความจะดูให้นะครับอุตส่าห์กันเวลาให้แล้วอยากให้เข้าร่วมกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วย Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่วันนี้สวัสดีและพบกันใหม่คลิปหน้าเวลาไหนไม่รู้นะครับเอาว่างอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย